อธิบดีกรมการแพทย์เป็นประธานเปิดอบรมปฏิบัติการส่งเสริมศักยภาพพยาบาลวิชาชีพเน้นส่งเสริมผู้สูงอายุ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องดอยสุเทพ โรงแรมแคนทารีฮิลล์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ นายแพทย์ดลสุข พงษ์นิกร เป็นผู้กล่าวรายงานและนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน อธิบดีกรมการแพทย์เป็นประธานเปิดประชุมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การส่งเสริมศักยภาพพยาบาลวิชาชีพ การส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ภายใต้โครงการสนับสนุนผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ภาคเหนือ การส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเข้าถึงระบบและนวัตกรรมการดูแลสุขภาพ ผู้เข้าอบรมมาจากบุคลากรทางการแพทย์ในเขตสุขภาพที่หนึ่ง โครงการอบรมครั้งนี้จะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นได้รับเกียรติเป็นผู้บรรยายพิเศษเรื่องนโยบายการบูรณาการดูแลผู้สูงอายุ ต่อมาได้มีพิธีลงนามความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างกรมการแพทย์กับมหาวิทยาลัยพายัพเชียงใหม่ ซึ่งเป็นความร่วมมือทางวิชาการ การเรียนการสอน การวิจัย และบริการวิชาการทางการพยาบาล ในโอกาสอันดีนี้นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธินได้ให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าวในเรื่องของสถานการณ์ผู้สูงอายุที่มีแนวโน้มสูงขึ้น มีแนวโน้มเป็นอย่างไร กับนโยบายกระทรวงสาธารณสุขและกรมการแพทย์มีแผนพัฒนา บุคลากรเพื่อลดหรือแก้ปัญหาการดูแลผู้สูงอายุอย่างไร
ท่านครับอยากจะเรียนถามนะครับในเรื่องของสถานการณ์ผู้สูงอายุนะครับว่า ปัจจุบันนะครับ มีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับเรื่องของจำนวนประชากรของผู้สูงอายุคนไทยอย่างที่ทราบกันดีนะครับเรามีการดูแลสุขภาพ ในระบบสาธารณสุขอย่างดีนะครับก็ทำให้การเจ็บป่วยแล้วก็การเสียชีวิตนั้น มีผลค่อนข้างลดน้อยลงอย่างชัดเจน ผู้ที่สูงอายุก็สามารถที่จะอายุยืนยาวขึ้นนะครับตอนนี้ถ้าเอาตัวเลขที่ประมาณสักหกสิบปีของประเทศไทยที่เราใช้เป็นข้อคำจำกัดความของผู้สูงอายุเนี่ยตอนนี้เราก็มี เกินกว่า ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับซึ่งก็หมายถึงว่าหนึ่งในห้าของคนไทยเป็นผู้ที่ มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีแต่ในบางประเทศก็ใช้ตัวเลขที่ หกสิบสาม ปีบ้าง หกสิบสี่ ปีบ้างซึ่งแน่นอนครับก็แนวโน้มของคนไทยเราก็ยังมี ตัวเลขที่ค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ ก็ทำนายกันว่าในปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็น่าจะไปถึงประมาณสักหนึ่งในสี่ของคนไทยประมาณสัก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นู่นนะฮะก็ประมาณหนึ่งในสี่ หนึ่งในสามต่อไปไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งคนสูงอายุก็จะมีมากขึ้น นับกับจำนวนประชากรในช่วงของ วัยเด็กซึ่งจะน้อยลงนั่นหมายความว่า เราก็จะมีประชากรที่อยู่ในวัยแรงงานลดน้อยลงสิ่งที่เหมาะสมที่สุดก็คือก็จะต้องให้ผู้สูงอายุ มากกว่า หกสิบ ปีนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับและทำหน้าที่ ในการที่จะดูแลตัวเองหรือแม้กระทั่งช่วยสังคมสามารถสร้างงานสร้างอาชีพต่างๆให้ได้ อย่างน้อยที่สุดตอนนี้เราตั้งเป้าไว้ว่า เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะครับ ในภาวะที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นหมายถึงว่าหลังจากเกษียณไป หกสิบ ปีแล้ว สิบเอ็ด ปีควรจะเป็นวัยของการที่ยังมีสุขภาพที่ดีที่แข็งแรงครับ นะครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขที่เราจะต้องรับผิดชอบก็คือ ก็แน่นอนเรื่องสุขภาพมาก่อนเลยงั้นถ้าสุขภาพดีทั้งกายทั้งจิตนะครับที่ดีเนี่ยแล้วก็ไปทำให้เขาอยู่ในสังคมได้อย่างดีก็เป็นเป้าหมายของ กระทรวงสาธารณสุขเราซึ่งแน่นอนครับกระทรวงสาธารณสุขเราก็ ไม่สามารถทำในลักษณะของกระทรวงคนเดียวได้ก็ต้องเป็นการทำงานบูรณาการกันกับกระทรวงอื่นๆเรามีคำว่าเราอยากให้ผู้สูงอายุนั้นติดสังคมมากกว่าติดบ้านติดเตียงนะครับตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุที่ติดสังคมนั่นซึ่งเป็นตัวเลขที่ดีนะครับถ้าเป็นไปได้มากกว่านี้ยิ่งดีนั่นหมายความว่ายังมีอีกประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นติดบ้านติดเตียงซึ่งหมายความว่าต้องเป็นภาระให้กับลูกหลานในการดูแลซึ่งตอนนี้ถ้าจำนวนของคนที่สูงอายุมีมากขึ้น ภาระด้านนี้ก็จะเยอะขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละก็จะต้องมา ประเมินกันนะครับมาช่วยกันในการที่จะทำให้คนสูงอายุมีสุขภาพที่ดีอย่างน้อยสิบกว่าปีขึ้นไปอย่างที่ว่านั่นนะ
ท่านครับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขและกรมการแพทย์นะครับที่จะ ลดไอ้ ป้องกันปัญหา ดูแลผู้สูงอายุในอนาคตอย่างไรครับ
ครับก็ตอนนี้ประเด็นของผู้สูงอายุที่มีอยู่มากๆก็คือในเรื่องของ เราไปดูที่สาเหตุการเสียชีวิตของคนที่สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะมาจากเรื่องของโรคไม่ติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งนะครับโรคเบาหวานความดันแล้วก็ทำให้เกิดผลของการวายของอวัยวะต่างๆนะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้สามารถป้องกันได้ก็เป็นหน้าที่ของเราในการที่จะต้องให้ความรู้กับผู้สูงอายุในเรื่องต่างๆเมื่อสักครู่ก็ได้พูดใน การบรรยายของที่ประชุมนะครับเรามีผู้สูงอายุที่ ต้องติดบ้านติดเตียงเนี่ยมีสาเหตุสำคัญใหญ่ๆมีอยู่สามเรื่องก็คือเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกนะครับ อันที่สองก็เป็นโรคของทางหัวใจหลอดเลือดที่ตีบตันหรือสเตมี่นะครับและอันที่สามก็คือเป็นคนสูงอายุที่พลัดตกหกล้มแล้วทำให้กระดูกข้อสะโพกหัก ซึ่งตรงเนี้ยสามโรคนี้เรา ไปดูแลเหตุก็เป็นเหตุของการทำให้ติดบ้านติดเตียง แทนที่จะไปติดสังคมเดินอยู่ดีๆมาล้ม แล้วที่สำคัญก็คือสามโรคนี้มีระยะเวลาของการเข้าถึงการบริการที่เขาเรียกว่าเป็น เวลาทองหรือ golden time เนี่ยแต่ละโรคก็แตกต่างกันไปอย่างกรณีของเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ย ประมาณสักสี่ชั่วโมงครึ่งควรจะให้ถึงโรงพยาบาลได้รับการได้ยาละลายริ่มเลือดของหัวใจก็มีช่วงเวลาเป็นระดับชั่วโมงของ ข้อสะโพกหักอันนี้ระดับเป็นวันนะครับก็ไม่ควรเกิน สี่สิบแปดชั่วโมงเจ็ดสิบสองชั่วโมง สองถึงสาม วันอะไรเงี้ยนะครับต้องรีบมารับการรักษาเพราะก็จะเปลี่ยนสถานะของคนที่ติด สังคมมาติดบ้านติดเตียง
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ รายงาน